ประเด็นต่อมาก็คือว่า มีการพยายามจะบิดเบือนเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมไปภาคใต้ก็รู้ว่า มีการพูดเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยมีการใส่ร้ายว่าแก้เพื่อระบอบทักษิณ มีการให้ข่าวของพรรคประชาธิปัตย์ ว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันทั้งฉบับ ซึ่งก็เป็นความเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะหมวดพระมหากษัตริย์ไม่แก้นะครับเพราะฉะนั้นจะแก้ไขทั้งฉบับไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นจะแก้หมวดอื่นๆตามความเห็นของประชาชน เวลานี้ไม่มีใครมีความคิดว่าจะแก้ไขอะไรบ้างจนกว่าจะได้ฟังจากประชาชน เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ อยู่ในสถานะที่วิตกจริต ผมเองลงไปที่อำเภอพรหมคีรีจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปเปิดหมู่บ้าน นะครับ ที่ผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเขาได้ทำหน้าที่ในการปราบปรามยาเสพติดเป็นที่เลื่องลือของจังหวัดนคร ไม่เคยได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลชุดที่แล้ว ตัวเองเอาชีวิตแทบไม่รอดคือผู้ใหญ่เฉลิมกาญจนพิทักษ์นะครับหมู่หนึ่งตำบลทอนหงส์อำเภอพรหมคีรี ผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้การจังหวัดเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าวิโรจน์จิวรังสรรค์ นะครับผู้การรณพงษ์สายแก้ว และก็เจ้าหน้าที่ตำรวจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดใกล้เคียงเขามาร่วม เพราะต้องการเอาเป็นแบบอย่างหมู่บ้านนี้ หมู่บ้านนี้ถึงขนาดว่า ในหมู่บ้านใครเป็นพ่อค้ายาเสพติดบ้างขึ้นรายชื่อเลย ทำสอนชี้เนี่ยนะครับ เดินทางไปยัง บ้านผู้ค้ายาเสพติดห้าร้อยเมตรถึงบ้านพ่อค้ายาเสพติดร้อยมัด และก็ทำสอนชี้เข้าบ้านเลย บ้านไหนคนติดยาบ้านนี้คนติดยา เขาต่อสู้เรื่องนี้กันมายาวนาน เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้รับความร่วมมือจากรัฐบาลชุดที่แล้ว เมื่อคนไกลรัฐเปลี่ยนมาเป็นรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย ชวนผมไปเปิดหมู่บ้านเปิดโครงการเรื่องการบำบัดยาเสพติดและทำเป็นหมู่บ้านประชาธิปไตย ต้านภัยยาเสพติด เขาก็เห็นว่า พวกกับผมเป็นพวกคนเสื้อแดง และคนเสื้อแดงที่นั่นเป็นพวกที่ต่อต้านยาเสพติด เขาก็ชวนผู้คนมาร่วมเต็มหมู่บ้านล้นหมู่บ้าน ผลเป็นยังไงครับผลพรรคประชาธิปัตย์เอง นะครับจะโดยการร่วมมือกับสื่อบางฉบับหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ ดันไปกูข่าวว่า ผมไปบอกว่าคนใต้โง่ที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งเป็นความเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมีสติพอในการปราศัย ผมไม่เคยพูด และวันอังคารเนี่ยนะครับผมจะนำเทปที่ปราศัย ไปเปิดในรายการชูธงฉบับเต็ม เพราะฉะนั้นนะครับตั้งแต่นายเทพไทยเสนพงษ์มานายชวนนท์นะครับนายสาครเกี่ยวข้องนะครับนี่ประกาศถึงขนาดจะรวมตัวนะครับสสพรรคประชาธิปัตย์ เพื่อประชุมหารือมาตรการที่จะดำเนินการกับผม ผมก็บอกว่านอกจากผมไม่ได้ว่าพี่น้องภาคใต้โง่ที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์แล้ว แต่สสพรรคประชาธิปัตย์ยังทำตัวแกล้งโง่ เพื่อหลอกลวงพี่น้องชาวใต้ต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าใครไม่หยุดพูดเรื่องนี้ผมจะดำเนินคดี นะครับไม่ว่าสื่อหนึ่งฉบับกูข่าวที่เหลือก็ไปถ่ายทอดตามเลย และพรรคประชาธิปัตย์ก็ด่าหน้า เพราะเขาไม่เคยเพราะปกติเนี่ยนะครับออกปฏิญญาแปดข้อที่หาดใหญ่ ก็คิดว่าพวกผมจะไม่ไปลงในสามจังหวัดในจังหวัดภาคใต้ ผมก็ไปบอกกับพี่น้องภาคใต้ว่านี่ไม่ใช่เวลาหาเสียงเลือกตั้ง นี่เหลือเวลาอีกสามปี เพราะพรรคประชาธิปัตย์นี่นะครับบอกว่าภาคใต้ไม่มีสสเนี่ย รัฐบาลจะไม่งบประมาณในพื้นที่ที่ไม่มีสสของพรรคเพื่อไทย ก็นายกยิ่งลักษณ์เพิ่งไปภูเก็ตวันครึ่งยังได้ แปดหมื่นสี่พัน ล้านเพียงแค่ห้าจังหวัดสสประชาธิปัตย์ก็บิดเบือนและอีกเก้าจังหวัดยังไม่ได้รับทั้งที่บอกว่าห้าจังหวัดนี้ก็ไม่มีสิทธิ์จะได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะลงไปพื้นที่ภาคใต้เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็กลัวว่าตัวเองจะเสียสถานะในพื้นที่ ก็ร่วมมือในการกู่ข่าวเพื่อให้พี่น้องประชาชนภาคใต้เข้าใจผมผิดว่าไปว่าพี่น้องภาคใต้โง่ที่เลือกพรรคประชาธิปัตย์ผมไม่เคยพูด และผมเตือนเลยว่าใครที่ไปกู่ข่าวเรื่องนี้เนี่ยนะครับผมจะดำเนินคดี และพี่น้องภาคใต้ก็ต้องตั้งหลักกันเสียทีคือผมต้องไปบอกกับพี่น้องภาคใต้ว่า ภาคอื่นๆนะเขาจะเดินไปถึงไหนแล้ว วันที่เรามีถนนสองเลนภาคอื่นเขามีสี่วันที่เรามีสี่เขามีแปด นะครับภาคที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดกลายเป็นภาคที่ไม่มีการพัฒนามากที่สุดล้าหลังที่สุดนั้น เราก็ต้องลงไปทำความเข้าใจ ภาคตะวันออกเนี่ยนะครับเดิมทีก็เป็นพื้นที่ที่คนเสื้อแดงเข้าไปไม่ได้เวลานี้แดงทั้งภาค เพราะฉะนั้นภาคใต้ก็เช่นเดียวกันผมยังมีกิจกรรมจะลงภาคใต้อีกหลายครั้ง เพราะฉะนั้นเตือนไปยังพรรคประชาธิปัตย์ว่า ถ้าต้องการจะเล่นงานผมขัดขวางผมก็ควรจะเริ่มต้นด้วยความจริงแต่ถ้าใช้วิธีการขู่ข่าวไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยและผมจะดำเนินคดีด้วยและอยากจะดูเทปฉบับเต็มก็วันอังคารตอนสองทุ่มที่ เอ ซี Update